สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าเพื่อนๆนะคะ วันนี้ตื่นแต่เช้ามาก ตอนนี้หกโมงครึ่งนะคะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องของแนนกันก่อนนะคะ วันนี้แนนจะพาเพื่อนๆไปทำ vlog ด้วยกัน ซึ่งเรากำลังจะเดินทางไปที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ก็คือที่ Amsterdam ก็วันนี้คุณสามีจะต้องไปทำงานนะคะ เราก็เลยต้องไปกันแต่เช้าคือ flight แปดโมงครึ่งเลยนะคะ ไม่เคยเห็นเลยดวงอาทิตย์กำลังขึ้น ผู้ชายคนนี้ไม่เคยตื่นเช้าขนาดนี้ นอกจากมาทำงาน สนามบินโล่งมาก ไปค่ะ สนามบินเงียบมากทุกคน โล่งโจ้งจริงดูที่เช็คอินนะ ไม่มีคนเลย นะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันก่อน เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่เลาส์นะคะ ไปหาอะไรดื่มกินเล็กๆน้อยๆ ไป โอ้โห ต่อแถวยาวมาก เราจะมีเวลาทันไหมเนี่ย ทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่ Amsterdam แล้วนะคะ แล้วตอนนี้เราก็โอ้มีตลาดคริสต์มาส market ว่าไป ก็ กระดาษเอกสารที่เราลงทะเบียนไปนะคะ ที่เกี่ยวกับพวก กรมศุลกากรไม่ใช่สิ เราลงทะเบียนอะไรอะกระทรวงสาธารณสุขเออ ไม่มีใครขอดูเลยอะที่สเปนยังตรวจเข้มกว่านะคะ ทุกคนที่ Amsterdam ไม่มีขอดูนะ หรือว่าอาจจะว่ามันไม่ค่อยมีคนหรือเปล่า ไม่ทราบนะคะนี่มีต้นคริสต์มาสด้วย ก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะกำลังจะออกไปข้างนอกนะคะ ซึ่งเราจะเรียกรถ Uber นะคะ Uber ที่ Amsterdam ถือว่า ถือว่าดีนะสะดวกสบาย แต่เราว่าราคามันก็สูงพอๆกับแท็กซี่นะ คือเคยนั่งเมื่อตอนที่มารอบที่แล้วเมื่อสาม สามปีก่อนรู้สึกนะคะ ที่เคยมา Amsterdam แล้วก็ชอบมากๆ ครั้งนี้เป็นการมา Amsterdam ครั้งที่สี่ของเรานะ แล้วก็นี่แท็กซี่คันนี้เนี่ย Wir fahren von hier raus. เราก็เป็นการตามสามีมาทำงานสามครั้งมาเที่ยวเองครั้งหนึ่งนะคะ ก็นั่นแหละเดี๋ยวแนนจะทำสอง อี พี นะคะ ก็คือเป็น business trip ด้วยแล้วก็เป็นแบบ สองวันที่ Amsterdam ก็นั่นแหละทำสอง อี พี ก็ฝากเพื่อนๆดูกันด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณชายจะต้องไปเปลี่ยนชุดนะคะ เดี๋ยวเราก็กำลังจะไปที่โรงแรมของเราค่ะ Amsterdam ฮะ
I am Amsterdam.
Yeah. ตกลงเราเปลี่ยนใจจากนั่ง Uber เป็นนั่งแท็กซี่นะคะ แต่เรานั่งเทสลาซึ่งเราไม่เคยนั่งเทสลาเดี๋ยวเราจะแอบถ่ายให้ดูนะ รถเทสลาเป็นรถไฟฟ้า นะ ใครก็รู้จัก เราชอบตรงนี้จังเลยอะหน้าจอมันใหญ่จังเลยอะที่ use จี พี เอส ใดๆก็ตามแต่ นี่นะคะ สตาร์ทเริ่มแรกสาม สามยูโรเจ็ดสิบหกนะคะ แต่เราเป็นทริปที่เราไม่ต้องประหยัดเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ แต่เราต้องประหยัดเวลาเพราะว่านางมีประชุมตอนเที่ยงเดี๋ยวจะไม่ทันนะคะ มีเวลาแค่อีกสองชั่วโมงนะคะ อืม ระยะเวลาการไปโรงแรม ไม่ไกลนะ กี่นาทีวะ ดูไม่เห็น ยังไม่ออกไปไหนเลย สี่ยูโรกว่าแล้วค่ารถขึ้นจ้ะ อืม comfort ดีนะคะ อันนี้ก็ผู้ชายลงมาก็ทำงานเลยจ้ะ
Geschlossen inzwischen.
Langer Verhaal, aber
Passt schon.
überall Arbeit am den Weg.
An der Weg, ja, ja.
Überall.
Baustelle, überall Baustelle.
Ja, ja, ja. Große Stadt, überall Arbeit.
Das ist in München das Gleiche, ja.
Ja.
Überall Baustelle.
Okay. Einen Augenblick. Ja, wartet.
Ja, warte, ja.
Ja. Okay. Ja. Taxi darf hier.
เดี๋ยวเราจะเข้าไปโรงแรมนะคะ เมื่อกี้ค่าแท็กซี่ สี่สิบห้า ยูโรให้ทิปไป ห้า ก็เป็น ห้าสิบ นะคะ โอ้โห สวย เดี๋ยวจะหันกล้อง โอ้นี่มุมนี้เขาชอบมาถ่ายรูปกันนะคะ โอ้วินเทจหน่อยๆ ก็เดี๋ยว นี่ดูต้นคริสต์มาสมาแล้วนะจ๊ะ โอ้ยสวย ด้านล่าง เดี๋ยวจะรีวิวห้องแบบ room tour ให้ดูกันแบบกรุบกริบเลยนะคะทุกคน อุ้ยฉันไม่ได้เอาชุดเจ้าหญิงมาใส่อ่ะ ทุกคนดีมากเลยนะ เขามี welcome แบบ tea อะไรพวกนี้ให้ด้วย น่ารักอ่ะ อุ้ยเราชอบ น่ารักจังเลยอ่ะ มีมีชา มีกาแฟให้ดื่ม ฟรีนะคะสำหรับแขกที่มาพักโรงแรมแห่งนี้ โอ้ยฟรุ้งฟริ้งสวยงาม ต้องบอกว่าถ้าใครเป็นสายวินเทจแบบเรานะ จะชอบความ classy ของโรงแรมอันนี้นะคะ ดูสิสวยไหม แล้วราคาไม่แพงนะคะ โรงแรมแบบร้อยเจ็ดสิบยูโรเองอะปกติอะถ้าแฟนมาทำงานเนี่ย ก็จะจองโรงแรมแบบดูดีมุมน่ารักมาก ก็จะจองโรงแรมแบบเป็นแบบ Marriott หรือ Hilton หรืออะไรต่างๆ เป็น Business Hotel ที่จะแบบใหญ่ๆ อะไรอย่างนี้นะคะ แต่คราวนี้เขาก็แบบตามใจเราอะไรอย่างเงี้ยให้เราเลือกโรงแรมเองสวยเราชอบนะคะทุกคน นี่นะคะ เปลี่ยนชุดแล้วก็กำลังจะเอากระเป๋าไปฝากที่ reception นะคะ อืม busy แล้วก็รอแท็กซี่มารับ Are you ready? Bye bye. ทุกคนตอนนี้คุณแฟนเราก็ไปทำงานแล้วนะคะ เราก็ อุ้ยเราเจอร้านอาหารเออร้านหนังสือสวยจังเลยแบบวินเทจ นี่เห็นปะสวยเนาะ ก็เราก็กำลังจะไปเดินเล่นทั่วๆไปนะคะ แล้วเดี๋ยวกะว่าจะไปกินอาหารที่แบบ healthy healthy นิดนึง ไปค่ะไปเดินเล่นกัน เฮ้ย location ดีจัง นี่นะคะ บริเวณรอบโรงแรม อุ้ยเก๋อะถ่ายรูปนี้ชอบ น่ารัก ที่ Amsterdam เขาจะมีร้านกาแฟแบบเก๋ๆเยอะเลยนะทุกคน อ่า นี่ขนมวัฟเฟิลของเขาจะขึ้นชื่อนะคะ แล้วมีอะไรทอดๆ น่ากินจังเลย แต่เราลดความอ้วนอยู่ แล้วก็ร้านชาไข่มุกค่ะอยู่ตรงนี้ แต่เราไม่ใช่สายชาไข่มุกไง เราก็เดินผ่านไปแบบสวยๆนะคะ เราจะไม่อ้วนกลับไป อุ้ย ร้านนี้สวย ตายแล้วฉันจะไปถึงไหนเนี่ย ไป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 เดินกันทุกคน ต้องระวังจักรยานดิ เมื่อกี้เกือบเดินจักรยานชน ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที เดี๋ยวเราเช็คอินเข้าห้องได้ คือเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เราจะเข้าห้องได้ตอนสามโมง แล้วก็ตอนหกโมงเย็นเราจองร้านอาหารไว้นะคะ คุณสามีบอกว่ามีมี meeting แล้วก็หลังจากนั้นมี call conference จากอเมริกา แล้วก็นู่นนี่นั่นนะบอกว่าจะต้องจะ busy อยู่สี่ห้าชั่วโมง เราอาจจะต้องไปร้านอาหารเองนะคะ ตอนนี้เราก็เดินสำรวจเมือง ถ่ายรูปกันไปแบบกรุบกริบนะคะ อืม จริงอ่ะตอนก่อนจะมา Amsterdam เรา plan ว่าเราอยากกินอาหารญี่ปุ่นอยากกินอาหารเอเชียนู่นนี่นั่น แต่เมื่อกี้เมื่อเช้าดื่มโปรตีนของพี่เอมี่ไปนะคะ ตอนที่อยู่บนเครื่องบินเนาะไม่หิวเลยเลย เมื่อกี้ดื่มกาแฟไปอีกแก้วหนึ่งนะ โอเค เราจะไม่แตกนะคะ ในการที่มาเที่ยวด้วย มาทำงานด้วย เราก็จะไม่อ้วนกลับไปนะคะ ทุกคน เออ พูดมากถ่ายคลิปดีกว่า มันต้องบอกว่ามีร้านกาแฟแบบสวยเยอะมาก เดี๋ยวเราจะถ่ายรูป มันอยู่อังกฤษเลย ตายแล้วตื่นเต้นทั้งที่มาเป็นครั้งที่สี่นะคะ เราชอบร้านนี้มากเลยอ่ะ มันมี fresh cake today มีทุกวันเลย โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปนะคะ ใครอยากดูรูปไปดูที่ story ใน Instagram ของแนนได้นะคะ ขออภัยในความที่ไม่แต่งหน้าใช้ฟิลเตอร์อีกแล้ววันนี้ ทุกคนร้านนี้น่ารักมากเลย เมื่อกี้เขาจะเลี้ยงกาแฟฉันด้วยนะ เขาเห็นฉันมาถ่ายแล้วบอกว่าเช็คอินให้ด้วย โอ๊ยตาย ชอบอ่ะ เดี๋ยวต้องพาสามีมาเลี้ยงกาแฟวันพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าเจ้าของร้านน่าจะเป็นคนญี่ปุ่นหรือชนเกาหลีนะอ่ะเดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ เดี๋ยวจะแปะรูปไว้นะคะ ร้านสวยมาก อืม ชอบ และแล้วเราก็ถึงแม่น้ำและจักรยาน ใช่ไหมทุกคน มันจะต้องประมาณนี้ใช่ไหมคะ สวยมาก โอ้ยฉันดีใจฉันกลับมา ทีแรกจะไม่มาแล้วนะ อุ้ยแล้วตึกนั้นที่เป็นร้านกาแฟตั้งแต่ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ อะ ยังไงพรุ่งนี้ต้องพาคุณคุณแฟนมาเลี้ยงกาแฟนะ แต่แฟนบอกว่ารอบนี้ไม่ต้องเลี้ยงเธอ เพราะว่าทุกอย่างฟรีหมด บริษัทจ่ายหมด <laughs> นี่สิอ่ะ เราก็พูดไปฝอยไปนะคะ แต่ว่าแบบใครที่อยากมา มาแบบมา Amsterdam แล้วหาร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ต้องปักหมุดที่ไหนเลย ที่เนี้ยร้านกาแฟเขาจะแบบสวยๆเยอะมาก บรรยากาศแบบริมคลองแบบนี้นะคะ อืมสวยงาม พรุ่งนี้แฟนฉันจะมีเวลามาถ่ายรูปให้ฉันไหม จริงๆนะไม่ได้เอาชุดสวยมาเลยนะ เพราะว่าเรารู้ว่าแฟนมาทำงานแล้วเขาไม่ได้มีเวลาถ่ายรูปให้เราขนาดนั้น อืม ทุกคนตอนนี้เรามาถึงย่านช้อปปิ้งแบบกรุบกริบนะคะ ซึ่งเราก็เดินไปทั่วเราไม่ได้มี plan ว่าเราจะไปไหนอะไรยังไงนะคะ แต่สำหรับคนที่แบบว่า เข้ามาดูแล้วแบบ เอ้ย เธอจะไปไหนบ้าง เธอมีแบบโปรแกรมนู่นนี่นั่น เอาจริงนะไม่ได้มีโปรแกรมอะไรมากนะคะ เพราะว่าแค่เดินถ่ายรูปสวยๆ เพราะว่า Amsterdam มันมันสวยเกือบทุกมุมอ่ะ มันจะต้องเจอร้านสวยร้านใดร้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวจะ คิดว่าจะซื้อเสื้อผ้าสักชุดหนึ่งนะคะ เพราะว่าโรงแรมเนี่ยที่เราพักอ่ะมันสวย แล้วเราไม่ได้เตรียมชุดแบบสวยๆมาถ่ายรูปที่โรงแรมเลย เราก็เลยคิดว่าเราจะมาหาเสื้อผ้าที่แบบว่าไม่ได้แบบแพงมากแบบใส่เพื่อถ่ายรูป แต่ไม่ใช่ชุดชั้นในแบบนี้เนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกัน แล้วร้านนี้ร้านขนม อืมแต่คิดว่าน่าจะซื้อซูชิกลับไปกินที่ห้องเพราะว่าแอบง่วงนอนนะคะยังแต่จริงมีร้านร้านหนึ่งที่เมื่อกี้เดินผ่านเป็นร้านอะโวคาโดเลย ซึ่งซึ่งก็ดูน่ากินแมนเข้าไปดูใน Instagram แล้วดูน่ากินมากก็ยังไม่รู้เลยตอนนี้ยังไม่มีความหิวใดๆทั้งสิ้นนะคะซันโดร้านนี้ หรือว่าเราจะเข้าไปที่ซันโดอ๋อไม่ใช่ซันโดนี่ก็นี่แหละค่ะ คือย่านช้อปปิ้งแบบกรุบกริบกรุบกริบนะคะทุกคน ไม่รู้คุยกับฉันหรือคุยกับใคร อ๋อ นั่งคุยโทรศัพท์ อีผู้ชายคนนั้นเมื่อกี้ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่น่าจะเป็นใจกลางเมืองแล้วแหละ ตรงนี้น่าจะเป็นห้างสรรพสินค้านะคะ แต่ว่า อ๋อ เป็น App Store แต่เราไม่เข้าไปข้างในอ่ะ เราหายใจไม่ออกนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้มา เราไม่ได้ช้อปปิ้งไง เราอยากดูแบบเอาบรรยากาศแบบรอบเมืองมาฝากเพื่อนๆ แล้วเราก็แบบอยากเก็บเกี่ยวบรรยากาศรอบเมืองเพราะเราชอบ Amsterdam มากนะคะ ก็แต่ว่าเรื่องของการช้อปปิ้งที่นี่ก็นะ มีน้อยหมดร้านมีร้านหมดหมดหมดอะเออถ้าจะมาช็อปจริงๆอะนะคะ เดี๋ยวแดดมาแดดไปอะวันเนี้ยอืมโอ้น้องนกอืมเราชอบ Amsterdam จัง
ทุกคนแล้วแนนก็มาอยู่ที่ร้านอะโวคาโดนะคะ ซึ่งแนนเช็คจากเอ่อ ไอ จี นะคะ แล้วแนนเห็นอาหารมันน่าทานแล้วก็ดู healthy มากๆค่ะ ซึ่งสองอย่างนั้นรวมอาหารและเครื่องดื่มแนนจ่ายไป คือรวมทิปแล้วแนนจ่ายไป ยี่สิบสอง ยูโรนะคะ ถือว่าค่าครองชีพพอๆกับมิวนิกค่ะ
นอกจากเมืองทิวลิปแล้วก็เป็นเมืองของจักรยาน เขาก็จะมีช่องปั่นจักรยานแบบถูกต้องนะ เราก็เดินดีๆเนาะ ก็เดี๋ยวจะเดินไปหาแสงแดดนิดนึงนะคะทุกคน หลังจากนั้นก็คิดว่าใกล้จะกลับโรงแรมแล้ว เพราะตอนนี้ก็สองโมงกว่าแล้ว แล้วก็ตอนนี้เนี่ยไม่ได้เอาตัวกล้องที่ถ่าย vlog มาด้วยเนาะ เอาแต่มือถือมาก็ถ่ายกับมือถือตลอดเวลาแล้วแบตมันจะหมด ทุกคนเดี๋ยวหาทางกลับโรงแรมไม่เจอนะคะ ก็เดี๋ยวกลับไปที่โรงแรมเดี๋ยวเราไปทำ room tour กัน
แล้วก็ถ่ายอีกทีก็น่าจะเป็นตอนมื้อเย็นนะคะ ก็เลยน่าคาดการณ์ว่าจะทำได้สอง อี พี อืมก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยเนาะ บรรยากาศดีจังเลย แบตอย่าเพิ่งหมดนะ เผื่อจะได้ถ่ายอีก ร้านอาหารเขาก็มานั่งข้างนอกกันนะ เยอะ เพราะว่าวันนี้อากาศดีไง อืม ความเป็นยุโรปมาก แดดดีมากทุกคน ทุกคนตอนนี้เราก็ทำ mini room tour หน่อยนะอตอนที่เข้าห้องมานะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นเตียงนอนแบบก็เตียงก็แบบจะแบบวินเทจคลาสสิกอ่ะอืมสไตล์แบบเราชอบอ่ะ เหมือนอังกฤษอังกฤษประมาณนั้นนะคะ country อุ้ย อันนี้ก็คือตู้อาบน้ำนะคะ เอ้ย ก็ยาวกว้างอยู่นะคะ คือห้องเอาจริงไม่ได้กว้างมาก แล้วนี้ก็เป็นหน้าต่างนะคะ สวยเนาะวินเทจมุมถ่ายรูปเยอะเลยอะวอลเปเปอร์ก็งามนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเตียงเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นตู้ค่ะ อ่า มาดูในส่วนของตู้ก็มีตู้เย็น มีรองเท้าใส่ในบ้านให้นู่นนี่นั่นนะคะ อ่า น่ารักจังเลยอ่ะ แล้วเขาก็ให้เอากลับบ้านด้วยนะ อุ๊ย เอาไปฝาก เอฟ ซี ดีกว่า อ่า นี่เห็นไหมให้เอากลับบ้านด้วยนะคะ เออ ราคาที่พักถือร้อยเจ็ดสิบห้าถือว่าราคาดีนะคะ กับ location ที่ทำเลดีมากอะ่ะ คือทำเลเขาอยู่ในเมืองเลยนั่นเดินแป๊บเดียวเองนะคะ แล้วก็นี่ อันนี้คือห้องคลี่ห้องไดร์ผม เอ่อกระเป๋ายังไม่มาเลย ชีบอกว่ากระเป๋าจะมานะคะ ก็ mini room นะ เมื่อกี้ก็ให้ดูแบบด้านล่างไปแล้วนะคะ ตอนที่ตอนที่เพิ่งมาถึงใหม่ๆ สวยงามมากค่ะ อืม ชอบนะคะ ในส่วนของเอ่อผลิตภัณฑ์ที่เขาใช้นะคะ เขาก็ใช้ของ L'Occitane นะ อืม ก็มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ควรจะมีอะค่ะ ใช่ แล้วนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของเราที่เราเอามานะ นี่พอลาชัยเราชอบมากเขาก็เอากระเป๋ามาส่งแล้ว เอาเสื้อแขวนให้คุณคุณสามีเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูคลิปอาบน้ำนิดนึง โอเค เป็น L'Occitane อืม นั่นแหละ สวยจังเลยห้องอาบน้ำแบบนี้นะคะ ก็มีเครื่องทำกาแฟนะคะ เป็นกาแฟเนสเพรสโซ่นะคะ ก็ เออเราก็สะอาดสะอ้านมาก เพราะว่าเราไปในหลายที่บางทีแบบ มันไม่ได้สะอาดไงทุกคน ก็โอเคนะคะ ก็เนี่ยแหละ เมื่อกี้ลืมลืมลืมถ่ายให้เพื่อนๆดูก็เลยกลับมาถ่ายอีกรอบนึงแล้วก็กระจกนะจ๊ะ นี่ อันนี้ก็เป็นออฟฟิศของเราแบบแอบเหนื่อยนะคะ วันนี้ อ่ะไปนอนจริงๆแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันตอนมื้อเย็นนะคะ นี่มีคนกลับมาจากที่ทำงานแล้ว Und wie war?
War schön. Ah, sorry. Uh, yes, was good. Uh, good meeting.
What busy?
Yeah, it's busy. Maybe not as busy as it would have been if there's no COVID. Some uh, people did not show up uh, because of the COVID.
Really?
Yeah,
It's, it's so busy there.
some booths are empty.
Not very busy.
It is busy, uh, not very busy, but uh, it's okay.
Okay.
Yeah,
Okay.
and some other meeting tomorrow.
Good. The time for relax and then let's get
No, one more meeting now.
call conference.
Yes, and then uh, time for relax.
Okay. Thank you.
All right.
เห็นไหม พามาทำงานจริงๆค่ะ ทุกคนขอบคุณนะคะ คุณสา อืมอืมอืมอ่ะเปลี่ยนชุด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  ค่ะแล้วตอนนี้สามีแนนก็กำลังคุยงานประชุมอยู่นะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปทานอาหารเย็นกันค่ะทุกคน
นี่นะ คะ
Ach so, ich war.
อาหารของเราดู healthy ไหมสามีกินซุปนะคะ เรากินผักค่ะทุกคน นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ได้พาสต้า lobster นะ เห็นไหมเอ่ย แล้วเขาก็เอาพริกมาให้เราด้วยเราขอพริกนะคะ ของผู้ชายกินไก่อกไก่นะคะ Wir sind satt davon, willst du noch Sweet Potato haben?
Ja, ja, nee, ich habe noch Brot hier, das passt schon.
โอเคนะคะ
ก็เดี๋ยวตอนนี้มาปิดคลิปนะคะ เมื่อกี้ร้านอาหารที่เราไปทานมา เพราะว่ามันไม่ค่อยจะแบบไม่ค่อยจะปังอะ่ะ คือเช็คบิลไปร้อยสามสิบยูโรนะคะ แล้วเราก็ให้ทิปไปยี่สิบก็คือร้อยห้าสิบยูโร คือนางเคยมากินเมื่อสี่ปีที่แล้ว Wann waren wir letztes Mal hier vor vier Jahren, oder?
Nee, vor, äh, zwei,
Wo wir letztes im Restaurant gewesen?
warte mal, das kann ich dir sagen, das war zweitausendsechzehn. Vor fünf,
Nein, es kann nicht sein. siebzehn, achtzehn, achtzehn. นั่นแหละประมาณ สามสี่ ปีก่อนนะคะ คือร้านนี้อร่อยมาก มันมี octopus ที่เราชอบปลาหมึกยักษ์อะค่ะ คือเป็น octopus ที่อร่อยที่สุดตั้งแต่เคยกินมา แล้วเราก็คาดหวังว่าเราจะกลับมากิน พอมาดูที่เมนูแต่มันเป็นความผิดที่เราเองที่เราไม่ได้เช็คเมนูมาก่อนว่าเอ่ออัปเดตของเมนูมันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ย ก็คือเข้าไปดูแต่รูปใน ไอ จี อะไรโน่นนี่นั่นใช่ไหม เสร็จทีนี้พอกินแล้ว พอไปสั่งแล้วมันไม่มีแล้ว คือพอสั่งมาก็คือสตาร์ทเนี่ยเป็นผักก็โอเคอยู่ แต่แต่แบบพออาหารหลักอ่ะเรากินพาสต้ากับ lobster ซึ่งมันแบบมันธรรมดามากแก คือฉันฉันอยากไปกินร้านนี้มาก เพราะฉันเคยกินแล้วฉันอร่อย นู่นนี่นั่นเมื่อสี่ปีหรือห้าเมื่อสามสี่ปีที่แล้วอะมากินแล้วเอาอเมริกามากินด้วยใช่ไหมก็จะมีลูกคงลูกค้าที่เราจองโต๊ะให้เขามากินกัน ตอนนั้นนะพ่อครัวคนนั้นทำอร่อยและดีมากเขาก็ขอบคุณเรามากเลยที่หาร้านอาหารดีๆให้ แต่พอมาคราวนี้นะแกถ้าฉันพาแขกมากินด้วยเนี่ยแบบไม่ได้เลยมันไม่อร่อยเลยอะไม่ใช่ไม่อร่อยเลย แต่มันไม่ได้ไง เราเคยเปรียบเทียบเราเคยกินที่มันอร่อยกว่านี้ก็คือร้านนี้แหละเขาเหมือนกับเปลี่ยนเปลี่ยนพ่อครัวใหม่อะไรอย่างนี้ไงก็เลยไม่ได้ discredit นะ แต่เราก็ไม่ได้ขึ้นชื่อร้านใช่ไหมก็นั่นแหละ อืม ก็ไม่โดนใจนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะพาไปกินร้านอาหารเช้าร้านหนึ่ง ซึ่งเราเคยไปกินมามันอร่อยแล้ว location ถ่ายรูปมันสวยนะคะ ก็มาดูกันว่าพรุ่งนี้ อี พี สอง ของการมา vlog ที่ Amsterdam มาเที่ยวมาทำงาน แล้วก็เนี่ยมาทำคลิป Vlog Amsterdam เนี่ยว่าจะมีอะไรให้เพื่อนๆดูกันบ้าง วันนี้แนนก็ขอตัวไปนอนก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ตอนนี้สองทุ่มเองนะ จริงๆแล้วเราก็ยังอยู่ที่ล็อบบี้ที่โรงแรมอะค่ะ ดูบรรยากาศ คือว่า Amsterdam เขาล็อกดาวน์ไง รีสอร์ทเนี่ยเขาก็จะปิดสองทุ่ม เราก็เลยต้องออกจากร้านก่อนสองทุ่ม แล้วก็มา ดื่มอะไรแบบกรุบกริบ
zehn Uhr auf.
แต่ว่าที่บาร์เนี่ยก็คือปิดสี่ทุ่ม เดี๋ยวดื่มแก้วหนึ่งเราก็ขึ้นไปข้างบนห้อง เพราะว่าแฟนก็ต้องขึ้นไปทำงานอีกนะคะ ก็เดี๋ยวมาดู อี พี สองนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาเพื่อนๆไปไปทัวร์ Amsterdam อีกว่ามีอะไรให้ทำกันบ้าง เพราะว่าพรุ่งนี้คุณสามีว่างให้ สี่ ชั่วโมง เราบินกลับตอน หกโมงใช่ไหมนางก็บอกว่า สองถึงสาม ชั่วโมงนางพาเดินเล่นได้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณ โอ๊ยทำไมมือต้องเป็นอย่างนี้ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ